ข่าวที่น่าตกใจที่ทำให้โลกออร์โธดอกซ์ทั้งโลกเศร้าโศกไว้ทุกข์ให้คนทั้งประเทศ ไม่มีใครคาดคิดว่าโศกนาฏกรรมเช่นนี้หนึ่งในคนที่สำคัญที่สุด และเป็นที่รักได้ล่วงลับไปแล้ว และตอนนี้ประเทศหนึ่งไว้ทุกเขาข่าวการเสียชีวิตของเขาทำให้คนทั้งโลกเย็นชา และทุกคนที่ใกล้ชิดกับเขารู้สึกสบายใจในความคิดที่ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนพร้อมกับพระเจ้าที่เขารับใช้มาตลอดชีวิตค้นหาว่าใครเป็นใครต่อไปในเช้าวันจันทร์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชคริสต์มาสสอง อินสเกเตอร์ของคริสตจักรออร์โธดอกซ์แห่งไซปรัส เสียชีวิตหลังจากหลับไปเมื่ออายุ แปดสิบเอ็ด ปีพ่อทนทุกข์ทรมานอย่างสาหัส ในช่วงสุดท้ายขององค์ชีวิต เพราะความเจ็บป่วยที่เขามีมีรายงานว่าอัครสังฆมณฑลประกาศว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลเดชสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาสี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชประสูติในหมู่บ้านทาลา ในภูมิภาคปาฟอสของไซปรัส เมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อกว่า สิบห้า ปีที่แล้ว เขาได้รับตำแหน่งอาณาคิบชอแห่งนิวจัสติเนียน และไซปรัสทั้งหมดคริสตจักรที่ตั้งอยู่ในอาณาเขตขององค์ไซปรัสเป็นคริสตจักรอเซฟลัส ซึ่งก่อตั้งขึ้นที่สภาเอคิวเมนิคัลของเมืองเอเฟซัส ในปี สี่ร้อยสามสิบเอ็ด พ่อเป็นคนที่เป็นที่รักของคนจำนวนมาก ซึ่งไม่มีข้อยกเว้นแพทย์ที่ดูแลเขาในช่วงสุดท้ายของชีวิตแพโทโจเซฟ คาซิออส ดิมิทริส ปาปามิฮาอิน เปโตรส อากาทังเฮลู และมิฮาลิตโปรโทปาตกล่าวว่าอาร์บิชอปไครโซสโตมที่สองเป็นบุคคลสำคัญและโดดเด่นของคริสตจักรแห่งไซปรัส ความคิดเห็นของคุณมีความสำคัญต่อเราดังนั้นโปรดแสดงความคิดเห็นบอกเราว่า คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการจากไปของอาร์บิชอปคริสโสโตมัส สอง